แม่นว่าแม่นว่าจั่งใดก็ขึ้นแม่นบ่
แม่นแพงแพงตลอดไผเฮ็ดได้คือรวย
เออ เออ ครับ
แต่อยู่สวนนี่มันบ่ค่อยได้เฮามันบ่ค่อยได้
หวยอย่าเว้าน้อยหลายว่าก็ซื้อนาแปดถุงละว่าจั่งซี้ <laughs> ถ้าก็ขายดอกมะลิว่าจั่งซี้
<laughs> บ่พอได้กิน พอได้กินได้ใช้จ้า มันบ่ได้ปานนั้นเนาะการมันก็ได้
โอ้น้อยหลาย เออ
สิแปดหมื่นอยู่
โอ้แสดงว่าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่ตก เดือนละบ่ต่ำกว่าสี่หมื่นโอ้บ่ต่ำกว่าสาม
สองหมื่นสองสามหมื่น
สองสามหมื่นครับคันว่าจั่งซั้นสามหมื่นได้อยู่แล้ว
จ้ะ ใช่
รายได้เด้นี่ครับแต่ว่ารายจ่ายก็สิบ่หลายเพราะว่าเราเราปลูกไว้แล้วจั่งซี้
ก็ปลูกไว้แน่แล้วก็สิได้ซื้อเพิ่มพวกเตยพวกฝอยทอง
เออ อ๋ออืม
แกงตก น้ำบ่เข้า
อยู่นี่อยู่นี่เต็มเต็มอยู่นี่มันได้ประมาณโลบ่โอ้ครึ่งโลหนึ่งบ่
ครึ่งโล จ้ะมันเบาดิ
โอ้มะลิมันเบานะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
อยู่นี่ครึ่งโลแต่ว่าคันเวลาเราเอาไปส่งเราก็ใส่จั่งซี้บ่
เวลาไปส่งก็สิถอกแพ็คใส่ถุงอีก
เราปลูกเองบ่
แม่นจ้ะ
จับขึ้นมาเบิ่งดูครับมันงามไหมแท้
จ้ะ
โอ้พู้นล่ะครับ
ปลูกเองขายเองค่ะมีผู้สนใจก็ส่งจ้ะ
อืม อืม
รับถึงสวนบาทหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่บ้าน แบกตำบลหน้าท่องอำเภอเชียงยืนมหาสารคามครับพี่น้อง โอ้ยสวนพาพี่น้องมาเบิ่งสวนเศรษฐกิจคักๆครับ ข่าใหญ่ก็มีเด้อครับพี่น้อง อันนี้หัวกินได้คักๆอีหลีนี่ผักขา ป๊าดขาแล้ว ใส่นอเจ้าของบัดนี้ ป๊าดพู้นล่ะ ถามเบิ่งก็ดูเฮ็ดจั่งใดคือปลูกไว้หลายแท้ดอกมะลินี่ พี่หยังก่อนครับพี่นี่ ฮะ
แม่สมเพียรจ้า
แม่สมเพียรอยู่บ้าน
บ้านแบกจ้า
บ้านเบียกตำบลหน้าท่องนะครับเนาะอำเภอ
แม่นจ้าเชียงยืน
เชียงยืนมหาสารคาม
จ้า
อันนี้บัวเขาปลูกเองบ่
แม่นจ้า
จับขึ้นมาเบิ่งดูครับมันงามไหมแท้
จ้ะ
โอ้พู้นล่ะครับ
ปลูกเองขายเองค่ะมีผู้สนใจก็ส่งจ้า
อืม อืม
รับถึงสวนบาทหนึ่งค่ะส่งนอกสถานที่ก็คิดเพิ่มเล็กน้อยจ้า
แต่ละดอกนี่ติแต่ละดอกนี่ครับ
ดอกละบาทจ้ะ
มีกี่ดอกครับอยู่นี่
ยี่สิบดอกจ้ะ
โอ้ยี่สิบดอก ส่วนมากเราสิเอาไปขายจั่งใดตามบ้านเรา
ขายตามบ้านก็มัดจำไปขายจ้ะแล้วก็ส่งดอกคือกันส่งดอกก็ชิ้นละสองสามพันดอกอยู่แต่ส่งแม่ค้าส่วนที่เราบ่ได้มัดจำ
มัดจำไปขาย อ๋อ ครับ
มัดจำเราต่างหาก
ขายเฉพาะวัน วันหยังที่เราขาย
วัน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 โกนกับวันพระจ้ะ
อืม วันพระน้อยพระใหญ่ศีลน้อยศีลใหญ่
จ้ะพระน้อยพระใหญ่จ้ะ
ครับ
มีงานต่างๆก็คนก็มาซื้อฮอดสวนฮอดบ้านอยู่
อืม อันนี้คันมาเอาก็ได้เพราะว่าเราปลูกส่วนหลายอยู่บ่ครับ
แม่นจ้ะสามสี่ไร่ได้
ป๊าดสามสี่ไร่
จ้า
หวี
ก็นำคูบ่อคูสาก็สิมีไผ่กิมซุง
ผมสนใจนั่นไหมครับนี่ดอกมะลินั่นไหมครับพาพี่น้องเราไปเบิ่งจักคำแหน่
มะลิบ่ จ้ะ มะลิเดี๋ยวนี้มันช่วงมันบ่ดกมันหันมันดกอีหลี
อืมช่วงใดมันมันดกอีหลีบัดนี้หน้าใด
มีนาเมษากะกะดกไปอยู่จ้ะนี่มันเบิดชุด
โอ
ก็แล้วแต่อากาศถ้าอากาศร้อนมันก็สิขึ้นอีกจ้ะนี่มันมันเก็บเบิดรุ่นมันนี่จั่งซี้มันก็เบิด
้ ติ อื ม แต่ว่าเราก็ห้อยอยู่อยู่
แม่นห้อยห้อยประจำทุกศีลจ้ะ
ห้อยประจำทุกศีลว่าเถาะ
จ้ะ
อืม
นี่ล่ะ
ห้อยเองเลยบ่ครับรึจั่งใด
แม่นห้อยเองจ้ะห้อยเอง
ห้อยเอง
นี่เรามันเบิดเรามีเวลาเราก็เด็ดจ้ะปลูกเองห้อยเองขายเองคันหลายก็ส่งเป็นกิโล
ปลูกเองห้อยเองขายเอง ถ้าถ้าส่ำส่ำส่ำใดนี่ดอกส่ำใดที่เราเก็บ
นี่จ้ะนี่เก็บส่ำนี้จ้ะเก็บ
อืม ครับ
จักหน่อยก็เก็บแล้วนี่
ครับ
จ้ะ
โอ้
เก็บไว้เราก็ไปอัดไว้
จักมื้อโอ้โอ้เราเก็บคันคันพอเก็บเราก็เก็บเลยแม่นบ่ครับ
แม่นเก็บก็รอใกล้วันพระเราก็ไปอัดน้ำแข็งไว้เราก็จั่งห้อย
จั่งจั่ง โอ้เราอัดน้ำแข็งไว้ซะก่อน
แม่นจ้าคันคันมันออกหลายเราเก็บแล้วเราก็พร้อมส่งได้เลย
เออ ส่ำพอว่าผมว่าคันห่ามันบานจั่งซี้ก็สิบ่ปล่อยมันหล่นเถอะบ่ผมว่า
แม่นคันมันน้อย บ่จ้าก็เก็บอันนี้นี่กำลังขึ้นอีก
อันผู้ผู้บ่รู้จักผู้ปึกคือผมนั่นนะก็สิถาม <laughs>
<laughs>
ห้อยเองขายเองพวงละจักบาทครับพี่
แม่นจ้ะ สิบบาทจ้า
สิบบาท
จ้า
หวี
ขายถูกถูกจ้ะ
มีอยู่บ่พวงมาลัยพวงละสิบบาท
อ่ะมีจ้าบ้านนอกเรานี่แม่นจ้ามีอยู่นี่ล่ะบ้านแบกนี่ล่ะจ้ะ
มีอยู่นี่ล่ะเนาะ โอ้ ไปเบิ่งอันอันอิหยังน่ะนี่ดอก
อันนั้นดอกพุด
ไปเบิ่งดูครับ
อันนี้ก็ต้นบักนาว
อืม
ปักขาตอนแล้วก็ตัดซ้ำไว้เดี๋ยวไปลงนา
อืม ครับ
อันนี้ก็ดอกพุด
ดอกพุดนี่เราเราเราก็ห้อยใส่กันนี่แม่นบ่เป็นพวง
คันมะลิถ้ามะลิออกหลายก็คือบ่ใช้ดอกพุดจ้า
อืมเกี่ยวแต่ดอกพุด
สิเอาแต่มะลิค่ะ
อ๋อเอาดอกวิมะลิกับไอ้
แม่
ดาวเรืองบ่ครับ
แม่นจ้า
อืม
ถ้าถ้ามันมะลิมันบ่หลายก็จั่งห้อย
อืม
ดอกพุดใส่นำ
ครับ
ถ้ามะลิหลายก็คือบ่ใช้
โอ้ บ่ใช้ว่าเถาะ
จ้าถ้าใช้มะลิมัน
อืม
คนก็นิยมมะลิหลายกว่าพุด
โอ้อันอันมันหลายต้นอยู่ตัวครับโอ้ยพู้น
สิบกว่าต้นพู้นล่ะจ้ะเก็บได้เทื่อละหาบสองหาบพู้นล่ะ
หนึ่งสองสามโอ้
โอ้ยป่าสวนก็หก
โอ้เป็นยี่สิบต้นอันอันแต่ว่ามะลินี่นับบ่ถ้วนแม่นบ่
มะลินี่มีแค่ร้อยห้าสิบต้นหนึ่ง
ว้าร้อยห้าสิบต้นเนื้อที่ก็ประมาณงาน
แม่นงาม
นะครับพู้นแหมอันที่ผมอีกอันหนึ่งก็พู้นย่างไปหัวดูเย
นี่
โอ้ย
อันนี้ก็เจอเนี่ยมันสวนจะหกจังหน่อยฝนตกดุ
ฮะ
ฝนตกมันสวนจะหกมันมันตัด
หกกะอย่าหัวมันดอกครับ <laughs> ฮอดยามเฮ็ดก็จั่งเฮ็ด
หกมันหกมันหก
ก็เสียงแล้วแต่ละศีลนี่แต่ละนี่เราได้เราได้หลายปานใดครับบัดนี้รายได้
โอ้ ก็พอได้ใช้อยู่จ้ะ ห้าหกพันอยู่
แต่ละศีลเนี่ย
จ้า ขาย
สิบห้ามื้อแม่นบ่ครับ ไม่จักมื้อ
อาทิตย์หนึ่งว่าแม่นบ่
อาทิตย์หนึ่งเนาะศีลน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
เออห้าหกพัน
แล้วแต่คันเทศกาลมันก็ได้
เออ
สิแตะหมื่นอยู่
โอ้แสดงว่าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่ตก เดือนละ บ่ต่ำกว่าสี่หมื่นโอ้บ่ต่ำกว่าสาม
สองหมื่น สองสามหมื่น
สองสามหมื่นครับคันว่าจังซั่นสามหมื่นได้อยู่แล้ว
จ้ะ ใช่
รายได้เด้นี่ครับแต่ว่ารายจ่ายก็บ่หลายบ่เพราะเฮาเฮาปลูกไว้แล้วจังซี่
ก็ปลูกไว้แหน่แล้วก็สิได้ซื้อเพิ่มพวกเตย
เออ
พวกฝอยทอง
โอ
ก็เป็นพวกดอกรักปลอมที่เรามาใส่ควบคู่กันกับ
้ พวกสอยทองแบบริบบิ้นบ่เขาเอิ้น
ริบบิ้นก็เฮ็ดเอง ซื้อเป็นกิโลเรามาเฮ็ดเอง
โอ้ซื้อมาเฮ็ดเอง
เพียงแต่ซื้อดอกรักเทียมมา
อืม
มาห้อยใส่ริบบิ้นก็เฮ็ดเอง
โอ
ก็ลง้ทุนบ่หลายดอกค่ะ มันของเจ้าของ คันลงทุนก็ คันซื้อเพิ่นเบิดเราก็บ่เหลือหลายเนาะ เราก็ต้องเฮ็ดของเรา
ครับ
มีของเรานำ
ครับผม
คันซื้อแต่เพิ่นเบิดหลายก็หักนั่นหักนี่มันก็บ่เหลือหลาย
แต่ว่าคันมันหลายอีหลีดอกนี่เฮาเฮาเฮาขายบ่นี่จั่งใดขายแต่ดอกไหม
ขายจ้ะ ขาย ขายแต่ดอกก็ขาย ขายเป็นโลดอก
อืม
ส่งงวดก่อนนี่มันออกหลาย เอาไปขายตลาดขอนแก่นก็แบยี่สิบโลอยู่จ้ะ
โลเท่าใดครับ
สามร้อย
โลละสามร้อยสิบโลก็สามพันเนาะครับเนาะยี่สิบโลก็หกพัน
จ้ะ แม่นจ้ะ
หกพันแต่ว่าราคาตายตัวบ่นี่ซ้ำนี่อันที่ราคาส่ง
เอาไปขาย ก็บ่ตายตัว
นี่จั่งใด
ก็แล้วแต่ตลาดจ้ะ คือคันยามมันหลายมันก็อยู่สามร้อย สองร้อยห้าสิบ ถ้ายามมันอึดมันก็ขึ้นไปถึงพันถึงเจ็ดร้อยแปดร้อย
อ๋อ เออโอ้ถึงฮอดพันอยู่บ่พี่
แม่น พันสอง
ป๊า
พันเจ็ดก็มี
ดคันยามมันอึดเนี่ย
แม่น
ช่วงหน้าใดช่วงหน้าใดที่ราคามันขึ้นอีหลีนี่ครับ
กับ หนาว หนาวสิแพง
หน้าหนาว
มะลิมันสิบ่ค่อยออกจ้ะ
โอ
มะลิมันสิบ่ค่อยออก
้
มันสิแพงหน้าหนาวกับเทศกาล จั่งวันแม่วันหยังจั่งซี้ มันสิอึดเนาะคนนิยมจั่งซี้ล่ะ
ครับ
มันก็สิพุ่งขึ้น
อืม ครับ
ไป คันไผมีก็เป็นเงิน ไผบ่มีก็ธรรมดา ซื้อเพิ่นก็แพง
แต่ว่าหน้าหนาวแม่นว่าแม่นว่าจั่งใดก็ขึ้นแม่นบ่
แม่น แพง แพงตลอด
เออ
ไผเฮ็ดได้คือรวย
เออ ครับ
แต่อยู่สวนนี่มันบ่ค่อยได้ เรามันบ่ค่อยได้
หวยอย่าเว้าน้อยหลายว่าก็ซื้อนาแปดถุงละว่าจั่งซี้ <laughs> ถ้าข้อยขายดอกมะลิว่าจั่งซี้
<laughs> บ่ พอได้กิน พอได้กินได้ใช้จ้า มันบ่ได้ไปนั่นดอก <laughs>
เว้าน้อยหลายเทวดาเพิ่นเห็นนะก็น่ามาเว้าย่อยว่าเข้าตัวหมู่ตัวพวกเพิ่นสิว่า
พอได้กินได้ใช้
อืม
คนอึดอยู่อึดกิน
มีหยังเด้อยู่อยู่ข้างพุ่นเลยว่าพาไปเบิ่งกันนะ
ก็
ป๊าดผมอ่อนซ้อนคายแต่
มีข่า มี
คาอิหยังนี่คานี่
ผักขา ข่าใหญ่บ้านเราธรรมดานี่ล่ะจ้ะ
อืมคาใหญ่คาพื้นบ้านเฮานี่เนาะ
จ้า ข่าใหญ่ข่าพื้นบ้าน
ป๊าดพุ่นแหละครับมีไผอีตัวอันนี้บ่แม่นปลูกขายเด้อปลูกกิน
<laughs> แม่นบริโภค
แล้วบัดนี้ผู้ใดอยากได้ก็มาเก็บเอาโลด
แม่นนี่ใกล้ทางไว้อยากเก็บกิน
เออแต่ว่าผู้ใดเออคันเห็นคนอยู่หั่นก็ฮ้องใส่ได้แม่นบ่
แม่น
<laughs>
ก็สิมีข่า มีผักขานี่ล่ะ
อืม ครับ
ปลูกผักข่าก็ปลูกข่าแซม
ป๊าดเนาะค่ะ
มื้อเช้าข้อยป่นไปต้มกัน
พุ่นล่ะครับ อันนี้ข่าใหญ่ข่าพื้นบ้านเฮาเด้อครับเป็นข่าขาวข่าใหญ่ครับเออบ่แม่นข่าแดงเด้ครับพี่น้องแต่ว่าใหญ่ลำใหญ่คือกันกับข่าแดงใหญ่ข่าเกษตร
แม่น ข่าขาวใหญ่ จ้าข่าใหญ่
อันนี้ก็ผักขาแต่ว่าเฮาก็เก็บไปขายนำอยู่บ่นี่
แม่นจ้ะ เก็บไปขายนำ
เออ อันนี้ตัดจากมือแล้วคือได้ซ้ำนี่
ฮะ อันมังหันปล่อยมันยาวเลยตัดแต่งใหม่มันหัดตะโปงจ้ะ
โอ้ปล่อยมันยามแล้วสะถิ่มเลยสะถิ่มเลย
แม่นตัดถิ่มเลยมันยากบ่ได้ตัดแม่นแม่นมันยากหันเฮ็ดดอกไม้ทั้งหลากเนาะ
บ่บ่มีเวลาขายว่าเถอะ แม่นบ่ว่าเพิ่นคือเพิ่นคือว่าขี้คร้านเว้านำเงินนำคำแล้ว
<laughs> อันเวลากระถางมันลงตัดแต่งใหม่มันสิขึ้นดอกผักขานี่
โอ้พูดนะครับ งามบ่พี่น้อง
มันบ่ยาก
งามหลาย
ข่าก็มีเท่านี้ล่ะปลูกไว้โคกับไผกับ
เออปลูกไว้แต่ว่าขยาย
พัน
ข่านี่เฮาขยายอยู่บ่หรือจั่งใด
ขยายอยู่จ้ะคันมันนั่นก็เราก็ลงไปปลูกนานำอยู่แล้วแต่ความว่างของผู้ไปเฮ็ดสวน
อืม เออผู้ไปเฮ็ดสวนก็แม่นนั่นพี่ผู้ชาย
แม่นเราว่างเราสิไป
เบิ่งดูครับโอ้หอมแต่ว่ายามใดตอนใดมันหอมนี่บัดนี้อันนี้
อันมันบานมันเยี่ยมแล้วจ้ะมันก็หอม
ที่
อันนี้เก็บมาแล้วสิเอามาใส่ถังไว้แม่มัน
ใส่ยกขึ้นดูยกขึ้นดูครับ
เอา
อันนี้เก็บมาไว้แล้วเราก็ใส่ไว้จังซี่บ่
แม่นจ้าน้ำแข็งกบ้
โอ เฮาใส่กระปุกซะก่อนเด้ครับบ่แม่นได้ถิ่มใส่คือซีนคือ
แม่นเอาน้ำแข็งกก
อืม
น้ำบ่เข้า
อยู่นี่อยู่นี่เต็มๆอยู่นี่มันได้ประมาณโลบ่
ครึ่งโล
โอ้ครึ่งโลนึงบ่
จ้ะมันเบาเดะ
โอ้มะลิมันเบานะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
อยู่นี่ครึ่งโลแต่ว่าคันเวลาเฮาไปส่งเฮาก็ใส่จังซี่บ่
เวลาไปส่งก็สิถอกแพ็กใส่ถุงอีก
อื
บ่ได้เอากระปุกไปเพิ่นเดะเราก็แพ็กใส่ถุงให้
มแต่เฮาก็เก็บไว้จังซี่ก็ได้
แม่นก็เพิ่นก็สิไปห้อยเลยจั่งซี้ล่ะ
อืม ครับแต่ว่าส่วนมากคันคันเฮามีเวลาเฮาก็ห้อยเอง
จั่งซี้ แม่นห้อยห้อยเองค่ะ
ขายเองครับพวงละสิบบาทเด้อครับพี่น้องบ่แม่น
สิบบาท
บ่แม่นแพงอันนี้อิหยังนั่น
อันนี้สร้อยทองสร้อยทองสิมามัด้ใส่ดอกบัวดอกดาวเรืองนี่ล่ะ
โอ โอ้ ใส่ดูครับยกขึ้นมาเบิ่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งอันนั้น
อืมซื้อเพิ่นดอกนี่
เอออันนี้ซื้อเพิ่นบ่
แม่นจ้ะ
อืมซื้อเพิ่นนั่น
โลละหกโลละหกสิบบาท
อันนี้กำนี่พ่อโลบ่นี่
แม่น โลหนึ่ง
โอ้โลหนึ่งน้อยเนาะ
หกสิบบาท
อันนี้เพิ่นเรียกว่าสอยทองเพิ่นปลูกบ่นี่จังได
แม่นเพิ่นปลูกบ้านบ้านบ้านหนองบุญชูเพิ่นปลูกหลายอยู่สองสามไร่
โอ้น้องตี้
แม่นเพิ่นตัดชิ้นหนึ่งเพิ่นก็ได้ชิ้นละหลายเป็นหมื่นพู้นล่ะเพิ่นปลูกหลาย้
สอยทอง โอ ปลูกเป็นสวนเลยเป็นไร่สองไร่สาม
แม่นสองไร่สามไร่เลย
เออเพิ่นก็สิส่งแต่อันนี้โดยเฉพาะ
แต่อันนี้โดยเฉพาะ
แต่ว่าของเฮานี่ก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นสำเร็จแล้ว
แม่นเพิ่นก็เอาเราก็ซื้ออันนี้เพิ่น
หรือว่าคันคันเวลาเฮาหันห้อยบ่ทันเฮาเก็บแต่ดอกมันมามาเอาไว้คือจังซี่ล่ะเนาะ
แม่นนอกไว้แล้วเรา
อันนั้นมันหยังนั่น
อันนี้เตยน้อยมามัดอั่นใส่ดอกไม้เก่าเรานี่ล่ะแม่นจ้าเดี๋ยวเตยบัด
โอ้เตยใส่นำกันคือกัน ใส่กับดอกบัวนำแหน่ใส่
แม่นดอกบัวก็ใส่อันนี้นำ
อืมครับครับแล้วบัดนี้เฮาขายเป็นเป็นมัดจังซี่มัดจักบาทบ่สมมุติว่า
มัดละสิบบาท
สำเร็จแล้ว สิบบาทคือกัน
สิบบาทคู่หนึ่งก็ยี่สิบบาท
อื
แล้วคู่น้อยก็คู่ละสิบบาทมัดห้าบาทจั่งซี้ล่ะแล้วแต่น้อยใหญ่
ม ครับครับ เอาบัดนี้รู้จักเบอร์โทรเจ้าของบ่เนาะ
ศูนย์แปดสาม
ครับ
สามสามห้าสองแปดศูนย์เจ็ด
โทรมาได้ครับ
จ้ะศูนย์แปด
เอ่อติดต่อมาได้กันผู้ใดอยากได้บัวสำคัญคือบัวนี่ครับ
จ้ะ
หรือว่าอยากได้แต่ดอกมะลิก็ได้เอาไปเฮ็ดเอ่อหรือว่าจะอยากเป็นพวงแล้วก็ได้เนาะเอียเนาะ
จ้ะได้ส่งได้เบิด
เอ่อซุ่มซุ่มเป็นพวงมาแล้วก็ส่งให้ได้
ร้อยกรัมก็ส่งได้
จะเอาไปขายนี่พวงละสิบแต่ว่ากันเอาส่วนหลายก็ลดลงมาได้
แม่นจ้ะลดได้
ครับคุยกันได้ครับพี่น้อง
จ้ะ
หายากอยู่เด้อครับพี่น้องที่พวงละสิบบาทเนาะพี่เนาะเอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายนะพี่เนาะขอบคุณมากครับขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมครับ
จ้ะ ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า